สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Iris Patcha Channel ในวันนี้นะคะ Iris ก็มาอยู่ที่ B ทู เอส นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ขอนแก่นแล้วพอดีบ้านคุณตาคุณยายไม่มีเครื่องปริ้นนะคะ เราก็เหมือนแบบว่ามาที่ห้างว่าเขาจะมีร้านเครื่องปริ้นหรือเปล่า ทีนี้ร้านเครื่องปริ้นเนี่ย มันปิดพอดีเพราะตอนนี้แบบว่าเป็นเวลาสองทุ่มหกแล้วนะคะ ก็คือแบบมันดึกแล้ว เลยเราก็แบบไม่รู้ทำงานเลยเราก็มาที่ B ทู เอส นั่นเองค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือปริ้นแล้วก็ฟรีด้วย ดีมากๆเลยค่ะ เขาจะมีขั้นตอนขั้นตอนง่ายๆนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ต้องดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Fast Print นั่นเองค่ะ นี่นะคะกดเข้าไปเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ ทุกคนต้องสมัครก่อนนะคะ ที่สมัครเข้ามาเรียบร้อยจะเป็นหน้าอย่างนี้ค่ะ แล้วก็อยากเป็นอะไรก็กดเข้าไปเลยนะคะ ก็กดไปที่เอกสารค่ะ วันนี้เราอยากวันนี้เราอยากเป็นเอกสารนะคะ กดเอกสารที่เราอยากเป็นเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเรากดถัดไปนะคะ ถัดไปเสร็จแล้วปุ๊บนี่นะคะ ชื่อเครื่องนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ เราก็กดเข้าไป เขาจะมีบอกว่าให้สแกนนะคะ แล้วกดสแกนเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วในหน้าจอนะคะ จะมีตรงนี้ค่ะ เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นเป็นแหล่งที่เราต้องสแกนนะคะ สกแกนเสร็จแล้วปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้นั่นเลยค่ะ นี่ค่ะ พีโรเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น ชนะชุดหนึ่งนะคะ แล้วก็เขาจะมีขาวดำหรือสีนะคะ เราเลือกขาวดำนะคะนี้แล้วก็เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ เราให้มันไฟข้อมูลนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ นี่นะคะ มันก็โหลดอยู่นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเขาให้เราแบบว่าตกลงอีกทีก็ถอดขาไปค่ะ สิบห้าบาทนะคะ นี่นะคะสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็กดไปที่ฟรีเครดิตกันเลยค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บเราไม่ต้องชำระเลยนะคะ แล้วก็กดชำระตอนนี้เลยค่ะ ได้กระดาษมาฟรีแล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะก็คือไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทหนึ่งเลยนะ ฟรีด้วยนะคะ แล้วก็ได้กระดาษคุณภาพมาดีด้วยค่ะ ครบเอกสารหมดเลยค่ะ อย่างนี้ถ้าใครไม่มีคนเป็นที่บ้าน ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ มาที่ B ทู เอส แล้วก็นะคะก็ไม่แพงด้วยค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าราคาไม่แพง ไม่ต้องจ่ายเลย แล้วก็ได้เอกสารมาดีด้วย แล้วก็เร็วด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นเอ่อ printer fast print นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มี printer แล้วไปแบบไปที่ร้าน printer มันก็ต้องเสียเงินใช่ไหมคะ มาที่ B ทู เอส สิคะ ดีสุดยอดไปเลย อย่างนี้วันนี้นะคะไอริสขอตัวลากันก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย